สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเลนะคะ สูตรคุณยายเข้าไหมงวดที่ผ่านมา เข้ารูดวิ่งหรือเปล่าหรือว่าหลุดแต้มนะคะเข้าไปดูย้อนหลังดูแอดก็ลืมนะ อ่ะมาดูสูตรยาวของคุณยายนะคะคุณยายเจาะเน้นมาที่แปดเก้า สี่เก้า แปดเจ็ด ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองนะคะ อันนี้ก็คือในสูตรเลยนะคะอ่ะ เบิ่งเอาเด้อบ่ได้ไล่ให้เด้ไปเร็วมาเร็วไปเร็วนิดนึงนะคะ อ่าอ่า สูตรตรงนะคะคุณยายให้เด่นสองและสามนะคะท่านผู้ชมคุณยายให้สองและสาม อ่ามีหนึ่งสี่ สี่เจ็ด หนึ่งแปด สองสาม ห้าหกนะคะกับเวียนไปหาแอดอยู่เด้โอ้ของคุณยายมีหนึ่งสี่นำเนาะ อ้าวหนึ่งสี่น่ารุ้นนะสังเกตสูตรคุณยาย แอดได้ให้บ่ฮื้อเมื่อกี้นี่ลืมเนาะนี่เห็นไหมเอาตัวเลขชนกันไม่แน่เข้าสูตรเลยนะคะ สูตรคุณยายก็จะมีเก้าศูนย์ด้วยแอดบ่ได้ให้เด้อ โอ้ยแห่งฝันว่าได้ก้อนแก้วเนาะเอาตีหนึ่งเก้านะเก้าศูนย์ก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ในสูตรเรา เอ่อมันมีหนึ่งหนึ่งเก้าในชุดเนาะ อ่ะก็ให้ระวังนิดหนึ่งนะคะเลขมาต่ำหนึ่งสี่หนึ่งสามนะคะเห็นไหม หนึ่งสี่นะคะแต่ ให้ระวัง อ่ามาดูสูตรหางหมาคุณยายนะคะ สูตรหางหมาคุณยายให้หนึ่งสองสองสามสี่เก้าห้าศูนย์หกหนึ่งนะคะ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์เลขตาฝันตอน ตาฝันสองห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชม มีในชุดคุณยายโอ้ยอย่าว่าตัวเวห้าศูนย์เฮาบ่มีเด้เนาะ ในชุดเฮาบ่มีห้าศูนย์ อ่ะคุณยายสรุปนะคะสรุป หนึ่งสอง สองสาม ห้าศูนย์ สี่เก้าหนึ่งสี่สี่เจ็ด อ้าวมีมีในสูตรเหมือนกันนะนี่ชนกันอยู่กับแอด แปดเก้าแปดเจ็ดห้าหกนะคะอ่าใครชอบชุดไหนก็หยิบยกไปนะคะเป็นตัวอย่าง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะท่านผู้ชมขาเนาะสูตรบางครั้งก็มีเข้ามีหลุดนะคะเราก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะจ๊ะ แต่ว่าแอดว่าเลข อืม น่าจะต่ำอยู่นะ เนาะ อ่าเพราะว่าในสูตรของแอดน่ะ มันเอาตามสูตรนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ฝากติดตามสูตรแอดและก็สูตรคุณยายด้วยนะคะตอนนี้ก็งดไปขอโชคที่ปู่นาคนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ต้องขออภัยหน่อยนะคะ เอาสูตรเอาสูตรซะก่อนเนาะท่านผู้ชมขาเนาะอ่าแอดก็ขอสูตรไปกับเอ่อเอ่อเซียนกลางดงอยู่นะคะท่านผู้ชมขา เอ่อไม่แน่นะคะเอากลับมาลงอีกเนาะ แล้วก็ เอ่อเซียนเอ่อ แม่น้ำ ฟ้านะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวแอดก็ จะเดี๋ยวว่างๆก็จะเอาสูตรเพิ่นมาลงนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตาม